สวัสดีครับเข้าสวนสไตล์เรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาดูนะครับ เป็นตอมะพร้าวที่มันตายแล้วนะครับวันนี้ เราก็จะสังเกตเห็นว่านะครับก็จะมี เหมือนมูลสัตว์นะครับ เราก็จะเอาเนี่ยไป ทำปุ๋ยอย่างดีนะครับ ก็เอาไปเป็นปุ๋ยอย่างดีแล้วครับปุ๋ยขี้มะพร้าว ปุ๋ยต้นมะพร้าวนะครับเป็นขุยอย่างดีแล้ว หรือว่าเอาไปทำ ดินปลูกก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ข้างในนะครับข้างในเขาจะมีอะไรครับเพราะว่าเราจะเห็นเห็นนะครับเห็นมูลเขานะครับเป็นเม็ด เม็ดอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่า ตัวเขาจะเป็นยังไงนะครับ เห็นมูลเขานะครับเยอะมากครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราก็มาลื้อกันครับมาดูข้างในกันนะว่าเขาจะมีอะไรนะ นี่ครับเราก็ลื้อมาแล้ว เราก็จะเอา มูลพวกนี้นะครับไปเป็นปุ๋ยนะครับ ตะขาบ เป็นปุ๋ยอย่างดีครับนี่ เราเป็นดินปลูกอย่างดีนะ นี่ครับเราก็จะเห็น ตัวเล็กๆนี้เป็นด้วงนะเป็นด้วง แต่มีที่ใหญ่กว่านั้นนะที่เราเจอนะครับเป็นตัวใหญ่กว่านั้นนะ ใหญ่มาก เนี่ยเจอแล้ว เป็นด้วงมะพร้าวนะครับด้วงมะพร้าว นี่ครับ ตัวอย่างใหญ่แล้ว เราก็จะเลี้ยงเขาไว้นะครับ เราจะย้ายที่นะครับย้ายย้ายย้ายพวกเขาไปนะ นะครับ เจออีกแล้ว เราก็จะไม่ทำอะไรเขานะเราจะ เอาไปให้เขาช่วยย่อยนะครับ ช่วยทำให้เป็น ดินปลูกนะครับเป็นเป็นดินที่ดีนะนะฮะก็คุยคุยคุยไปก็เจอเรื่อยฮะ เนี่ย เป็นด้วงมะพร้าวนะครับ จริงๆแล้วก็ขายได้นะครับ นี่ก็ยังเยอะอยู่นะครับเยอะเยอะนี่ก็เจอเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็จะเจอที่ที่ต้นนู้นอีกที่เราจะพาไปดูอีก เราก็จะย้ายที่พวกเขานะครับย้ายที่ ดินดีมากครับดินดินดินร่วนดีมาก เอาไปเป็นดินปลูกสบายแล้ว นี่ครับ เนี่ยยิ่งคุยยิ่งเจอนะ เยอะมากครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นแหละ มูลของเขานะครับมูลของเขาก็ มีประโยชน์นะครับเป็นปุ๋ยนะเป็นปุ๋ยได้ นะครับ เราก็จะไม่ไม่ทำอะไรเขานะครับเราจะ เราก็จะเลี้ยงเขาไว้นะครับเพื่อเป็นปุ๋ยนะครับให้เขาย่อยสลายเนี่ย เยอะมากครับ คาดว่าต้น อีกต้นนึงครับอีกต้นนึงก็น่าจะเยอะ พอๆกันนะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยงเขาไว้เลยนะ เลี้ยงทำปุ๋ยนะครับคล้ายๆปุ๋ยมูลไส้เดือนอะไรประมาณนี้ ก็มีประโยชน์นะครับเลี้ยงไว้ ซึ่งเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเราเรา หมักดินครับเอาต้นมะพร้าวไปอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีมีตัวอย่างเงี้ยเต็มหมดแล้ว แล้วดินพวกนั้นเราก็เอามาใช้ไปหมดแล้วอันนี้เราก็จะหมักใหม่ เราก็จะปรุงดินใหม่ครับ โดยให้พวก โดยให้พวก ด้วงพวกนี้เนี่ยเป็นตัวย่อยสลายเนี่ย แล้วก็ได้มูลเขา ได้มูลของเขานะครับเป็นประโยชน์นะ เดี๋ยวขอเวลาคุยนะครับเดี๋ยว คุยเสร็จเดี๋ยวก็ไปเอา อีกต้นนึงครับเอาต้นเขานะครับมา มาหมักรวมกันนะครับ ก็โอเคครับ ครับก่อนหน้านั้นนะครับที่เราไปขุด เอาตัวด้วงแล้วก็เอา มูลของตัวด้วงนะครับจาก ต้นมะพร้าวนะครับต้นมะพร้าวที่แห้งตายนะครับ อันนี้เราก็ได้เตรียมพื้นที่ให้เขาใหม่นะ ก็จะเป็น ก็จะเป็นตู้เย็นเก่านะครับตู้เย็นเก่าที่ไม่ได้ใช้นะก็คือมันเก่ามาก เขารื้อระบบออกหมดแล้วก็เหลือแต่ข้างในนะครับ อันนี้เราก็เอาไว้หมักครับ เอาไว้หมักปุ๋ยทำปุ๋ยทำ ดินปลูกนะ อันนี้ครับก็ได้จาก ต้นมะพร้าวเมื่อสักครู่นะครับ เราก็จะเทไป หมักไว้นะครับ เดี๋ยวก็ไปเอาที่เหลือนะครับมามาเทใส่นะ ส่วน ต้นมะพร้าวอีกต้นนึงครับที่เห็นนะ ก็คาดว่าน่าจะมีด้วงนะครับน่าจะมีด้วงมะพร้าวนะ ก็น่าจะได้เยอะ อยู่นะครับก็ขุยเขาก็น่าจะได้อันนี้ก็เริ่ม เริ่มแล้วครับข้างในน่าจะกวงหมดแล้ว มะพร้าวยืนต้นตายนะ ก็มีประโยชน์นะครับเอามาทำปุ๋ยมาทำดินหมักได้นะเดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกันทีหลัง ก็ทุกอย่างนะครับมีประโยชน์นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเอาประโยชน์ไปใช้ได้อย่างไรนะครับ อย่างต้นมะพร้าวนะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวเราก็จะขนไปทั้งหมดนะอันนี้ก็เป็น ต้นมะพร้าวเก่านะครับที่เราตัดไว้นะเราก็ไม่ได้ขนไปสักทีตอนนี้เริ่มผุ ก็จะเอาไปรวมๆกันนะ ก็จะไปรวมๆกันแล้วก็ ให้ด้วงนะครับช่วยย่อยสลายนะก็จะได้เป็นปุ๋ยได้เป็นดินปลูกอย่างดีนะ ก็เดี๋ยวเราก็มาขนนะครับ เนี่ยเป็นปุ๋ยอย่างดีแล้ว เดี๋ยวขนไปรวมๆกันก่อน ก็สังเกตเห็นได้นะครับหลังจากที่เราคุ้ยต้นมะพร้าวผุนะครับ ก็จะเห็นมีมูลพวกด้วง ด้วงที่เขาเจาะกินหมดแล้ว แต่ว่าเราไม่เห็นตัวเขานะครับ อันนี้ไม่มีตัวแล้วก็ ก็เยอะครับก็เยอะ ก็เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย เดี๋ยวเราก็จะขนขนไปรวมกัน นะครับ แต่เยอะนะ เดี๋ยวเราก็มาทำกันต่อนะ ก็ขนหลายกระบุงอยู่ นี่ครับหลังจากที่เราคุ้ยแล้วนะครับ คุ้ยดินนะครับ จาก ต้นมะพร้าวเก่านะครับที่ย่อยสลายนะ ตรงนี้ก็ได้ เยอะพอสมควรนะ นี่เรามากองไว้นะครับสามสี่ท่อนนะหลายปีแล้วสี่ห้าปีแล้ว จนผุมาแล้ว ก็โอเคครับเดี๋ยวเราก็ขน ไปทำปุ๋ยทำดินปลูกต่อไปนะครับ นี่ครับเราก็ได้ดินปลูกนะครับที่ร่วนซุยมากครับจากมูลของ นี่ครับ ด้วงมะพร้าวนะครับเนี่ยก็ได้เป็นปุ๋ยนะครับเป็นดินปลูกอย่างดีนะอันนี้ร่วนซุยมาก ได้จากการย่อยสลายของต้นมะพร้าวนะครับเนี่ยอันนี้เราก็เก็บมา อีก สามกระบุงนะครับเดี๋ยวเราก็จะเทใส่เดี๋ยวเราพักเขาไว้ก่อนนะเพราะว่าตอนที่เราคุยมานะครับมันก็จะมีพวกปวกนะครับปวกปวกปะปนมาเดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนึงเดี๋ยวเขาจะไป ทำลายด้วงหมดนะ เนี่ย ก็ตัวใหญ่มากครับจริงๆก็ขายได้นะครับเนี่ยถ้าถ้ารู้แหล่งนะ แต่เราก็ไม่ขายนะเราให้เขาย่อยสลายนะ นี้เราก็จะปล่อยเขาก่อนนะปล่อย ปล่อยเขาอย่างละครึ่งนะครับกระบะละครึ่ง ให้เขาช่วยย่อยสลายนะ แล้วก็ไปทางนู้นบ้าง เลี้ยงเลี้ยงเขาไว้นะครับก็จะได้ปุ๋ยนะ ตรงนี้ก็ปล่อยเข้าไป เดี๋ยวเราก็จะเอาดินใส่บางส่วนนะ ก็เหมือนคล้ายๆกับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไส้เดือนเราก็จะเลี้ยงอีก ก็จะทำหลายๆอย่าง อันนี้ก็เป็น ของเดิมเขานะครับก็เทลงไป เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนครับวันนี้ค่ำแล้วครับ ก็ไม่ค่อยเห็นแสงแล้ว เดี๋ยวว่างๆนะครับเดี๋ยวเราก็มาเอามะพร้าวต้นนู้นนะครับ เอาลงกันครับ แล้วก็มาทำ เป็นปุ๋ยนะครับเป็นดินปลูกนะครับ วันนี้ก็ฝนตกหนักนะ นี่ก็ปล่อยๆนี่เริ่มปล่อยๆแล้ว ก็โอเคครับเดี๋ยวอีกสักพักนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเอามะพร้าวต้นนี้นะครับไปทำปุ๋ยนะครับแล้วก็ทำดินปลูกนะครับ ก็โอเคครับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ